ก็จะทำให้ดีที่สุดณวันนี้เพื่อนที่อยู่วันนี้ อยากจะให้ไปนะเยือนอีสานอีกสักรอบหนึ่ง รอบแล้ว ที่ นครราชสีมาที่ผมทำมา
ลำตะคอง
ลำตะคอง แต่คราวนี้ จะเอาต้นกำเนิดลำตะคอง มันจะยิ่งใหญ่กว่าเขาไอ้ลำตะคองขนาดไหนท่านก็คิดดูกันแล้วกัน ด้วยใจจริง อาจารย์ซิมบอกว่าเตรียมจะขายที่แล้วอ่ะ คิดคิดดูกันแล้วกันจัดงานครั้งนี้การันตีขนาดไหนครับอ้าวชาวอีสานเชิญ
แอบแต่เกียรตินา น้ำฟ้า มวนมวนเกียรติโมเกียรติคำฝนตกทำพากันมวน เจอ กันมวนเกียรติ สู่อีสาน เอาหน้ามนสู่อาคน ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า มาเฮ็ดนามาเด้อ นับวันจากตายสาวไทยเข้า กรุง เสียงแคนของเสียงสูงตุงลุงตรงเลยแต่ลุงตรง เสียงแคนเสียงซออ่อนละอ่อนอ่อนอ่อน มาเด้อมาคนทออีสานเนาะ บ้านของ
ขอให้ลูกแม่โจ้สี่สิบเก้าท่าน มีความสุขกับ หน้าบันนี้นะครับ ดูทุกคนน่ารักดีจัง
เอ้ยมันเสียงกบ ผักกระเดาผักกระดูและผักอีหิน ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดิ ห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อ อย่าเดินทายนับวันจะกลับกลายเบาสาวไหลเข้า ขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ด เฮ็ดอะไร เอาใจใส่แต่ดิน ตัดสินใจเข้าสิงเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่ละลาบหลายปีเป็นจังไดพี่โศกนานบ่นอ คนบ้านเดียวกันและจะมองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำว่าโยนยังมีคำขอบใจมีคำว่าสบายดีก็ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา นักเรียนมปลายจากภาคอีสานกลายเป็นแรงงานถูกคนราคาต้องมาซื้อลาบเฮาได้เว้าจาจังใดอดสาเอาก่อนเด้อนา เพลงต่อไปโบแดง โบแดง